เรียบร้อยค่ะกับกุ้งสดหอยแครงแซลมอนไข่ปลาค่ะ ผลไม้รวมนะคะ350
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูแรกกันเลยนะครับกับเมนูยกร้านนะครับ
ว่าจะมาบกบันเจเหรอ
ยกร้านก็มีทั้งหมด12อย่างนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ12ก็คือ12อย่างที่เรามีขายในร้านนะจ๊ะ
และบางวัตถุดิบที่ลูกค้าไม่ชอบครับเจ๊หนึ่ง
ก็ปรับเปลี่ยนได้ค่ะเบิ้ลเอาอย่างที่เราชอบทานไป
ต้องเบิ้ลราคาที่มันเหมาะสมกันนะเจ๊หนึ่งนะ
เท่ากันค่ะ
มะม่วงไม่มีอีกแล้วเจ๊หนึ่งวันนี้
ใช่ค่ะมันเหลืองค่ะหน้าเนี้ยมันสุกง่ายก็เลยไม่ใช้ งดค่ะ เอามาก็ไม่เปรี้ยว แช่ตู้เย็นได้ค่ะ
เพราะทางร้านจะใช้พริกป่นนะครับจะแช่ตู้เย็นได้
จะไม่
แต่ว่าถ้าใช้พริกเขียวมันก็จะเหม็นโอ ข้อดีของพริกป่นมันก็ดีตรงนี้แหละครับ แต่ข้อเสียของพริกป่นก็คือความหอมจะไม่เท่าพริกสดนะครับ แต่ข้อดีของเขาก็คืออยู่ได้นานไม่เหม็นโอนะครับ มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ แต่บางร้านก็ใช้พริกป่นผสมพริกสดนะครับแล้วแต่สูตรของไข่ของมันนะครับ
จ้ะเรียบร้อยจ้ะยำยกร้านค่ะ
เรียบร้อยนะครับ 3 กิโลนะเจ๊หนึ่งนะประมาณนะครับ
ใช่ค่ะ กับแม่เนี่ย
เมนูต่อไปนะครับเจ๊หนึ่งกับเมนู
กุ้งสดหอยแครงแซลมอนไข่ปลาไหลบัวข้าวโพดค่ะ แล้วก็ผลไม้รวม ปลาร้า
ใกล้จะถึงแล้วนะเจ๊หนึ่งนะ78นะ
ใช่ค่ะ
เดือนหน้านะครับ แฟชั่นไอแลนด์ชั้น1นะครับถ้าใครมีเวลาก็แวะไปนะครับ เปิดร้านตั้งแต่4 โมงนะเจ๊หนึ่งนะ
4 โมงเช้านะคะ 10 โมงเช้าถึง
จนถึง
3 ทุ่มค่ะ เวลาห้างเปิดปิดนะจ๊ะ แต่เราอาจจะอยู่ไม่ถึงนะคะ 3 ทุ่มของ
ของอาจจะหมดก่อน
หมดก่อนนะคะ
เรายกวัตถุดิบไปประมาณ2 คันรถนะครับแต่ว่า2 วันนะเจ๊หนึ่งนะ น่าจะหมดนะครับ2 รถกระบะเลยนะครับ วัตถุดิบจะอ่าวประจวบนะครับ มีร้านค้าเยอะแยะเลยนะเจ๊หนึ่งนะไม่ใช่ร้านเราร้านเดียวนะ
ร้านดังในโซเชียลแล้วก็ร้านดารา
ดาราก็มีนะครับ
จะเรียบร้อยค่ะกับกุ้งสดหอยแครงแซลมอนไข่ปลาค่ะ ผลไม้รวมนะคะ350คิวที่2จ้า
เมนูต่อไปนะเจ๊หนึ่งนะยกร้านอีกแล้ว
ใช่ค่ะ เป็นชุดที่2ของวันนี้ค่ะจาน1150
เดี๋ยวพอขั้นไปอีกไม่กี่บินก็ยกร้านอีกแล้ว
ไม่ทันหรอกต่อเนี่ยแหละจ้ะ
โอ้โห
จ้ะเดี๋ยวใส่แซลมอนไปให้แทน
ให้น้องถ่ายหน่อยนะแม่
เขาไม่เอาไข่เยี่ยวม้ากับไข่แดงเค็มมาค่ะพี่หนึ่งก็จะชดแซลมอนไปให้แทน
ไม่ชอบอะไรเราก็สามารถเบิ้ลสิ่งที่เราชอบได้นะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ ถ้าไม่ชอบดูยัดเยียด
<laughs>
รวมจ้า เรียบร้อยค่ะ จ้า
เมนูต่อไปครับเจ๊หนึ่งกับเมนู
ยกร้านค่ะ
ยกร้านอีกแล้ว นี่มาแข่งกันยกร้านเลยไหม
ยกร้านยกร้าน หมดแน่นะกี่คนเนี่ย
หลายคนค่ะ
อ๋อแล้วไปรู้สึกโล่งแล้ว
รู้สึกโล่ง
เขาบอกว่า8 คนน่าจะกำลัง8 คนนะ
ไหนอะ
อ๋อ
อ๋อเขาเขียนเรียบร้อยแล้วอู้เต็มเลย
เต็มเลย
ให้เพิ่มธรรมดาเพิ่มเต็มเลย วัตถุดิบเพียบ
แปลว่าอันนี้ก็ไม่ใช่ยกร้านสิเจ๊หนึ่ง
ค่ะ
ยกร้านพิเศษก็ได้นะ
ค่ะ ยกร้านธรรมดาแต่เขามีเมนูอื่นเพิ่มอีก3เมนู
อืม
กี่คนลูกมีทั้งหมด4 8 คน 4กระปุกใหญ่ๆเลยนะ
โห สงสัยเรามาปิดคลิปด้วย
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ทุกกระปุก
เรามาปิดคลิปกับเขาแล้วแหละสงสัย
เป็นคนร่างเล็กแต่กินเยอะนะเราอ่ะ กินเผื่อแบบว่ากว่าจะได้มาหาเจ๊อีกใช่ไหม
ได้
ปกติอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
กรุงเทพค่ะ
ถ้าเจอกันแฟชั่นไอแลนด์วันที่ 7-8 นี้นะ
ได้ค่ะ
ไปยกร้านอีกได้นะพาเพื่อนๆไปยก
มันจะต่อคิวนานไหมอ่ะ
ก็
นานแน่นอน
สู้ๆกันไป <laughs> มันเป็นวันเสาร์อาทิตย์ด้วยเนาะ ยกร้านปลาร้า
ทั้งหมดนี่5 กิโลได้ไหมคะ
โห
4,000
ให้ลองถือกันดีกว่า
เขาบอก
กระปุกก็ประมาณ1โล โลกว่า ร้าทุกเมนูนะลูก
ไข่แมงดา
อ๋อไม่ล้า2เมนู3กับ4
ฝากไปดูเมนูตัวเองที่คลิปด้วยนะครับ
ดูทุกคลิปค่ะ
คลิปนี้ต้องใส่เมนูของตัวเองน่าจะเยอะที่สุดแล้วแหละ
อันนี้เอาด้วยนะที่ เอาดัน
ดูทุกคลิปจนต้องมานั่นแหละ
เหรอคะ เอามา ค่ะ ค่ะของนะคะ เอาไหลบัวข้าวโพดค่ะเอ้ยใช่ก็ไหลบัวข้าวโพด 085 131 5969ได้เลยค่ะ
น้องต่อนี่มาทุกวันเลยนะเจ๊หนึ่ง
จ้า
น้องต่อ
พี่เดินเล่นก่อนนะเดี๋ยวมา
ไข่แดงไข่เยี่ยวม้าเรานึ่งนะเจ๊หนึ่งนะ
ได้แล้วค่ะ เนื้อมันจะไม่แหยะ
บางท่านถามว่าทำไมไข่ ไม่แยก นึ่งแล้วนะครับ ให้นู่นหน่อยให้น้องหน่อย
จ้า
เรียบร้อยนะครับเจ๊หนึ่งกับเมนูยกร้านนะครับ
ของแรกไปแล้ว ของที่สองหมึกไข่พิเศษแซลมอนหมูยอ
หมึกไข่พิเศษแซลมอนหมูยอนะครับเมนูนี้นะครับ <laughs> เคยกินยำแบบอลังการแบบนี้ไหม
ไม่เคยค่ะนี่ครั้งแรก
ยังไม่เคยนี่ครั้งแรก เดี๋ยวมาทำ challenge กันเลยเนาะแบบ <laughs> กินเยอะมากเลย
จะได้ไม่ต้องเลือกไงคะ
ไม่ต้องเลือกเลย
เจ๊เลือกให้แล้ว
เข้ามาขายได้ไหมครับพี่ มาไกลกันเลย ใช่ผมไปถ่ายมุมนี้ประจำเลย มุมนั้นเอื้อมไม่ถึง ไกลเกิน
ไม่ใส่ไหลบัว
ไม่ใส่ไหลบัวนี่ไม่มีมะม่วง
ก็ต้องใส่ข้าวโพด
ข้าวโพด
เดี๋ยวใส่แอปเปิ้ลให้แทน
ทแทนได้ก็มีแอปเปิลเขียวนะเจ๊หนึ่งนะ ก็ทดแทนมะม่วงได้นะ หมึกไข่ก็เริ่มต้นตั้งแต่150นะครับ
สมมติยำแล้วแยกน้ำได้ใช่ไหม
ยังไม่หมดเลยอะ เอาน้องฟิลแนะนำลูกค้าเลยลูกว่าราคามันประมาณไหนยังไงลูกสามารถบวกเพิ่มได้ สีแดงจะเป็นราคา mix ที่เพิ่มครับตีในสีแดงอะนะ
อ่าเรียบร้อยค่ะพิเศษแซลมอนหมูยอหมึกไข่ค่ะ
โหนี่อลัง โอ้
อันนี้450ค่ะ
ฉ่ำมาก
ใช่ค่ะก็จะมีหมึกไข่หมูยอ พิเศษแซลมอนค่ะ ฉ่ำไหมคะ
สีมันโดนนะสีมันตัดมาก
อ้าวลืมอ่ะ
<laughs> สีตัดมากเลยนะครับเนี่ย
อ๋อไปแอบเอาในกล้องเจ๊ใช่ไหม
อันนี้คือ45นะ
ใช่
ก็บอกว่าคลิปนี้มีแต่ของลูกค้านี่แหละ
ใช่ใช่จะทำพิเศษเพราะว่ามันหนึ่งใหญ่ แล้วก็ อันนี้ 200
ถ้าขยันก็วันนี้ถ้าขี้เกียจก็พรุ่งนี้
300
<laughs>
แล้วก็ไข่ปูม้า
ถ้าวันนี้ก็ต้องออกไป
เดี๋ยวดูปูม้าก่อนแป๊บ
มีรถน่าจะออกไม่ได้แล้วครับติด เพราะว่าต้องใช้ Wi-Fi ครับต้องไปอัพโหลดที่บ้าน ผมจอดไว้ข้างในแล้วไง
อันนี้จะเป็นไข่แมงดาไข่ปูม้าผักรวมค่ะ
ตอนนี้กำลังมีกระแสดราม่าเรื่องไข่แมงดา เจ๊หนึ่งไม่ได้ดูใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
เห็นมีกระแสดราม่ามาว่าใช้แมงดาจานหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ของเรานะ เจ้าอื่น แต่ทางร้านเราก็ใช้แมงดาจานนะเจ๊หนึ่งนะ
ไม่รู้เราก็ใช้มาตั้งนานแล้วไม่เคยเปลี่ยน แพงด้วยแพงขึ้นทุกวันด้วย ฮะ ว่าเจ๊เดี๋ยวจะไปใช้แมงดาหม้อและจานไม่ใช้มันเล็กไป
มีด้วยเหรอแมงดาหม้อ
<laughs> ตัวมันใหญ่กว่าจานไงใช่ไหม เรียบร้อยค่ะกับไข่ปูไข่แมงดาจานสองไข่เผ็ดน้อยนะอันนี้เนาะ
ยังไม่หมด
ยังค่ะยังไม่หมดนะคะยังมีปูม้าไข่ปูแซลมอนอีก
<laughs> ยังไม่หมด เราจำกัดท่านละ5เมนูนะครับ
ไข่นะเจ๊เอาไข่ให้ ได้ ได้ไข่นอกไข่ในไข่สุกแล้วเอาไปเลย
สดไม่สด สดไม่สดก็ให้ลูกค้าดูเอานะครับนี่
ใส่ซี
เนื้อใส่กิ๊กเลยนะครับนี่
อ่า
วิไข่ด้วยเจ๊หนึ่ง
จ้ามีไข่จ้า
ลูกค้าบางท่านก็อยากได้ไข่นะ บางวันก็มีนะเจ๊หนึ่งนะถ้ามีเราก็จะเลือกให้นะครับ
แต่ใช่ใช่อย่างเมื่อวานนะปูตัวเมียเยอะวันนี้นับตัวได้ เมื่อวานไม่ต้องนับเลยเพราะไม่มีตัวผู้เลย <laughs> แต่เมื่อวานใหญ่กว่านี้ค่ะไซส์ใหญ่กว่านี้เลยไซส์300 350อ่ะที่เป็นยำอ่ะตัวครึ่งโลค่ะ2 ตัวโล ใหญ่กว่ามือเจ๊อีก อันนี้สตาร์ทปู250
มี FC บอกว่าเจ๊หนึ่งทำไม่ค่อยเหมือนใครเนาะเพราะยำใช้พริกสดเราก็ใช้พริกป่น เขาใช้ปูไซส์ยำเจ๊หนึ่งก็ไม่ใช้ไซส์ยำใช้ไซส์จัมโบ้
ก็ร้านเราอ่ะทำอะไรก็ได้ <laughs> ก็ร้านเราอ่ะจะทำอะไรก็ได้ <laughs> เราอยากทำอ่ะอยากทำสูตรแบบนี้ เราชอบทานแบบนี้อร่อยดี
อันนี้ก็เป็น650
ใช่จ้ะ
254
จัดระเบียบให้นิดนึง ฟินฟินไป ฟินนะฟินสุดๆ
2,400 บาท
มันฉ่ำ
50เดี๋ยวเอาบิลให้ไปเลยค่ะ
ๆ <laughs> ลืมแล้ว
2,400อ่ะเยอะกดควรก็2,400 บาทจ้ะ
เรียบร้อยค่ะ จ้า ค่ายำไม่เท่าไหร่หรอกค่าน้ำมันกับค่าโรงแรมแพงกว่านี้
กินยำกันทีเท่าไหร่นะครับกินยำทีเท่าไหร่
2,400
2,400
<laughs> มา4 คนกิน4 กระปุกอะคิดดูสิ <laughs> คนละกระปุก
แล้วไม่ใช่สี่กระปุกเล็กนะเจ๊หนึ่งนะ
แปดจัดชุดไปให้แปด
มีคนรอมีคนรอ
อ๋อ 8 คนมีคนรอโอเคจ้ะ ต่อไปค่ะคิวที่5ค่ะโอ้โหเต็มไปหมดเลยเจ๊อ่านไม่ถูกเลย
โอ้โห
ไหนอีกถุงหนึ่ง
นี่
แยกน้ำยุบทุกชุดเลย
อีกถุงหนึ่งอะ
นี่นะ ถือว่าหนักไหมครับเนี่ยหนักอยู่นะ
หนักมาก
มากกว่า5 โลมันต้องมากกว่า5 โล
มากกว่าค่ะ
ต้องให้คนหนึ่งถืออะถือ
มายืนยิ้มแล้วก็
ลองถือ นี่ นี่นะครับ ครับขอบคุณครับ น่าจะเกินนะ5 โลเนี่ย ลูกค้าบอกไม่ไหว
หนัก
ยกไม่ไหว เมนูต่อไปนะครับเจ๊หนึ่ง
มันไข่ปลาค่ะ
แซลมอนไข่ปลานะครับเมนูนี้นะครับ
นี่ไม่ อืม
เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับกับเมนูแซลมอนไข่ปลานะครับ ขึ้นมาไม่รู้
ไม่ได้มีใครหยิบเลย มีหลังรถซื้อไอ้มูลก็ได้ เจ๊เปล่าตังค์ให้ปุ๊กไปซื้อปะตังค์อยู่ในกระเป๋าฉันนะ น่าจะลืมนะวันนี้มัน
แซลมอนไข่ปลาอยู่ที่250 บาทครับ
ได้ค่ะ สั่งน้ำมูลก็ได้เอามา6 ขวดก่อนลูก บอกน้ำมูลขอน้ำเอาน้ำเปล่า6 ขวดเดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียวตอนเย็นนะ
ไม่ต้องโทรนะ
อยู่ไหมอยู่ไหม
ขอบคุณครับ
อยู่ไหมเต้อันนี้ของพี่น้องคนเดินเอาเอง
คลิปนี้เรียวๆมากเลยอะ รวดเดียวจบเลย
สวยๆฉ่ำๆเรียบร้อยจ้ะ
นี่นะครับ กับเมนู
ไข่ปลาแซลมอนค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก Channel ด้วยนะครับแล้วก็เพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับสำหรับวันนี้ bye bye จ้า bye bye ครับเจ๊หนึ่ง
จ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายค่ะ ฝากเจอกันที่แฟชั่นไอแลนด์78นะคะ
78พบกับวัตถุดิบไซส์ใหญ่จัมโบ้จัมโบ้เลยนะเจ๊หนึ่งนะ
เลย
ปูไซส์2-3 ตัวโลเลยนะครับ
ไปเลย เขียงค่ะโคตรไหลอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้คลิปดีมากเลย ไหลลื่นมาก เรียบร้อย